เอาเลยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆวันนี้เนี่ยที่โซเฟียเนี่ยคนเยอะเลยนะครับ คือคืนกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Iruna ครั้งที่100ล้านนะครับ โอ้โห เกมมันตำนานจริงๆว่ะทุกคน คิดถึงก็เลยกลับมาเล่นนะครับโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาแนะนำตัวละคร พรต เป็นพรต auto ของผมนั่นเองนะครับ ก็ชื่อพัสสุธานะครับ ถ้าใครเจอก็ สามารถทักทายได้นะครับ โอเค ก็ไหนดูของก่อนนะครับ ก็ status ประมาณนี้นะครับ ยังไม่โหดเท่าไหร่นะ โอเค ก็อัพประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไม่กล้ารีวิวเท่าไหร่นะ เพราะว่าหินสีก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปที่นี่ดีกว่า ใต้ดินไบลูนนะครับ ก็ เซตนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะ ตีตอไม้หรือว่าตี ม้าได้แบบชิวๆนะครับ แต่ว่าม้าเนี่ยต้อง ระวังนิดนึง เพราะว่าเราอาจจะโดน เวท one shot ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเดินไปก่อน คลิปนี้ชิวๆเลยนะทุกคน ปึ๊บ ชึบมาที่ม้านะครับ โอเค ปิดคนไปก่อน โอเค ซึ่ง คลิปนี้ก็ถือซะว่ามารีวิวตัวละครแล้วก็รีวิวเซตที่ผมใช้เวลแล้วกันนะครับ ก็จะมีเป็น Dragon Claw อัพ 3 นะ ยัดจีดู อันนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ก็คือหาซื้อได้นั่นแหละ เป็นของเริ่มต้นสำหรับพรตเลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปผมทำเป็นชุดอีราอัพ อันนี้รู้สึกว่า อัพขั้น 2 นะครับ ยังอัพไม่สุดนะครับ แล้วก็ยัด อิลินิวานะครับ อันนี้ใช้เวล แต่ว่าถ้า เดี๋ยวนะ ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ส่วนเสริมที่ผมใช้เวลนะครับ ก็จะเป็นเช็คเตอร์กิฟนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะ รู้สึกว่า แล้วก็ยัดเป็นหินพิษนะครับ เวเลโนโรซานะครับ โอเค ดาวนี่ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแหวนนะครับ ผมใช้เป็นแหวนตีและติดพิษนะครับ สลับมาเป็นกำไลศิลปิน อันนี้ก็จะทำให้เราได้เวล ไวขึ้นอีกนะครับ ไหนลองดูนะครับ ปึ๊บ โอเค buff แค่นี้พอนะครับ โอเค เป็นหินพิษ ไหนดูหน่อย ตีติดพิษแล้วก็สลับเป็น กำไล <laughs> กำไลอะไรวะ กำไล3เท่านะครับ ปึ๊บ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  ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้สำหรับการเวลนะ ซึ่งผมใช้ เซตนี้จนเวล 291 เลยนะครับ ผมกลับมาเล่นตอน ประมาณ 240 ได้นะ อันนี้ก็นั่งเวล <laughs> มาเล่นได้สักพักนึงแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ status ก็ประมาณนี้เลย อัพ เน้น AG กับ cri แล้วก็เลือด แล้วก็ไป STR นะครับ หินสีก็ยังไม่โหดนะครับ มี กึ่งๆนะ ตอนนี้เหมือนยังขาดซาโรแล้วก็ หาอีกชิ้นมาใส่นะครับ status เสริมก็ ทุย status เสริมก็ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค แล้วก็ผมอัพเป็น EXP ด้วยนะครับ จะได้ฟาร์มไวขึ้น อันนี้เดี๋ยว ผมจะเตรียมของไว้เวลยักษ์นะ เดี๋ยวจะเวลยักษ์ยาวๆเลย โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิวตัวเฉย แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากตามด้วยนะครับทุกคน ไปก่อนละ <laughs> บ๊ายบาย